สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องมาเตือนนะคะเกี่ยวกับโรคที่กำลังระบาดในช่วงฤดูฝนนั่นก็คือโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าโรคชิคุนกุนยาค่ะซึ่งก็ขอแนะนำให้พี่น้องประชาชนรีบป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะแพทย์หญิงวราลักษณ์ตั้งคณกุลนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่แปดจังหวัดอุดรธานีค่ะได้พูดถึงโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะคะหรือว่าโรคชิคุนกุนยาซึ่งเป็นโรคติดเชื้อที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรคมีอาการคล้ายโรคไข้เลือดออกแต่ว่าต่างกันที่ว่าอาการของผู้ป่วยจะไม่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าโรคชิคุนกุนยาหรือว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลายปัจจุบันยังไม่มียารักษาแต่ว่าการรักษาค่ะจะเป็นการรักษาตามอาการเมื่อผู้ป่วยถูกยุงลายที่มีเชื้อกัดก็ทำให้มีไข้สูงฉับพลันปวดศีรษะหรือว่ากระบอกตาคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียมีผื่นแดงตามตัวแต่ว่าไม่คันนะคะแต่ว่าอาการที่สำคัญเลยก็คือเป็นอาการปวดข้อปวดกระดูกซึ่งเมื่อหากใครมีอาการเหล่านี้นะคะก็ขอให้ไปรีบพบแพทย์ไม่ควรซื้อยาลดไข้กินเองนะคะซึ่งเป็นยาลดไข้ในกลุ่มแอสไพรินไอบูโพรเฟนแล้วก็ไดโคลฟีแนกมารับประทานเองเพราะว่าจะเพิ่มโอกาสให้เลือดออกตามเนื้อเยื่อต่างๆได้ค่ะโดยจากสถานการณ์โรคไข้ปวดข้อยุงลายในประเทศไทยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพบผู้ป่วย เก้าร้อยสอง ราย อัตราป่วย หนึ่งจุดสามหก ต่อประชากรแสนคน ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต และสถานการณ์โรคไข้ปวดข้อยุงลายในเขตสุขภาพที่ แปด นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสาม สิงหาคม พบผู้ป่วย สามร้อยสามสิบเอ็ด ราย อัตราป่วย เก้าจุดศูนย์หก ต่อประชากรแสนคน แล้วก็ไม่มีรายงานผู้ป่วยเสียชีวิตค่ะ โดยแยกเป็นรายจังหวัดนะคะ ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดบึงกาฬพบผู้ป่วย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย จังหวัดเลยพบผู้ป่วย แปดสิบสี่ ราย จังหวัดหนองคายผู้ป่วย ห้าสิบเจ็ด ราย จังหวัดอุดรธานีผู้ป่วย สี่สิบหก ราย จังหวัดหนองบัวลำพูผู้ป่วย สอง ราย และในส่วนของจังหวัดสกลนครแล้วก็นครพนมนะคะ ยังไม่มีรายงานว่าพบผู้ป่วยโรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนะคะ กลุ่มที่ป่วยสูงที่สุดกลุ่มแรกก็คือกลุ่มอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี รองลงมาก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี แล้วก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปีค่ะ ซึ่ง ต้องย้ำอีกรอบนะคะว่าปัจจุบันนี้ยังไม่มียารักษาโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าโรคชิคุนกุนยา ซึ่งต้องเป็นการรักษาตามอาการ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกยุงกัดนะคะ โดยยึดหลักสามเก็บ เก็บแรกค่ะก็คือเก็บบ้าน โดยเก็บบ้านให้สะอาดเพื่อไม่ให้มีมุมอับทึบ ซึ่งเป็นที่เกาะพักของยุง เก็บที่สองค่ะก็คือเก็บขยะบริเวณรอบบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และเก็บสุดท้ายก็คือเก็บน้ำหรือว่าภาชนะที่ใส่น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ต้องปิดฝาให้มิดชิด ล้างคว่ำภาชนะใส่น้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำในกระถางหรือว่าแจกันทุกสัปดาห์ ขัดขอบผิวภาชนะเหนือผิวน้ำที่อาจจะมีไข่ยุงค่ะ ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ช่วยกันป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าโรคชิกุนคุนยาในช่วงฤดูฝนที่กำลังระบาดในขณะนี้ด้วยนะคะทั้งนี้นะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลา หกนาฬิกาทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz วันนี้มุกสุวิสาราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ